เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต
มาอยู่กันพร้อมหน้าแล้วใช่ไหมเอาล่ะชกได้
อ้าวโยงตกลงคุณเรียกพวกผมมาทำไมกันเนี่ย
อ๋อโทษทีโทษทีเคยตัวไปหน่อยชอบยุให้เด็กต่อยกัน
อาศัยความเป็นครูยุให้เด็กต่อยกันเหรอ
เอามันก็ต้องอย่างนั้นมีอำนาจก็ต้องใช้อำนาจให้เป็นประโยชน์
ยิงมันทิ้งเหอะ
ไอ้กล่องครับใจเย็นๆเอาล่ะที่นัดมารวมตัวกันวันนี้นะเพราะว่ากูจะมีจัดการแข่งขันโต้วาทีระหว่างทีมตำรวจ เฮ้ยแนะนำตัวเลย
ผมตำรวจเก๋ดิฉันพันนิตาค่ะตำรวจใหม่
ส่วนผมไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นโคบาลยอดนักสืบ
อ้าวให้คุณโย่งทำไมมีนักสืบมารวมด้วย
หมู่บ้านเรามีตำรวจแค่2คนมันไม่พอก็เลยไปยืมไอ้ตัวโคบานมาก่อน
งั้นก็ถือว่าเป็นทีมตำรวจบวกนักสืบ
ก็น่าจะประมาณนั้นได้อยู่ทีมตำรวจแนะนำตัวเสร็จแล้วนะทีนี้มาทีมทหารอ่ะแนะนำตัวเลยกองแก่งกบ
เอาคุณโย่งแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่กองแกงกบ
โทษทีโทษทีเผลอเรียกแนะนำตัวแบบเป็นทางการเลย
สวัสดีครับผมพลทหารแก่ง
ส่วนผมคือสิบตรีกบ แต่ข้าไม่ใช่ทหารว่าข้าเป็นพ่อมดพ่อมดก๋อง ด้วยเหตุผลเดียวกันกับเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละหมู่บ้านเราก็มีทหารแค่2คนเหมือนกันก็เลยไปยืมตัวไอ้พ่อมดกล่องมาอีกคนหนึ่งก็เรียกว่าเป็นทีมทหารผสมพ่อมด
ไม่เข้ากันตรงไหนวะเนี่ย
เอาละทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบหัวข้อโต้วาทีของเราวันนี้ก็คือตำรวจกับทหารอันไหนดีกว่ากัน โดยที่มีกฎกติกาดังนี้เว้ยคือพวกมึงต้องโต้วาทีกันด้วยการใช้กลอน
เอากลอนมาทุบกันเลยใช่ไหม
ฉลาดสมก็เป็นตำรวจเก๊กูหมายถึงให้แต่งกลอนโต้วาทีกันแบบแต่งกลอน
แต่งกลอนแบบไหนครับคุณโย่งยกตัวอย่างหน่อย
ยกตัวอย่างเหรอได้เดี๋ยวก่อนนะแต่งเรื่องอะไรดีล่ะเอางี้ละกันสมมุติว่ากูเป็นทีมครูนะ <coughs> กระสือติดคอเกิดเป็นครูชีวิตสุดสเปรด
ชีวิตแบบไหนวะเนี่ย
เจอไอ้เป็ดในโรงเรียนโคตรปวดหัว
โหอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ได้ดีได้เด็กนักเรียนก็โคตรดื้อวิ่งกันรัวๆหน้ามืดตามัวเข้าห้องพักครูจิบกาแฟจบแล้วเนี่ยแหละตัวอย่าง
เด็กหรือปืนกล โหสุดยอดเลยครับคุณโย่งสมแล้วที่เป็นครู
อันนี้ชมจริงหรือว่าประชด
ชมจริงครับคุณโย่ง
น้องแกงอย่าไปชมมันมากไอ้นี่มันเหลิง
สัมผัสนอกสัมผัสในกูแบบว่าเป๊ะมากแต่ว่ากูจะอารมณ์อร่วยให้มึงนะไม่ต้องสัมผัสอะไรมากหรอกแค่ฟังเป็นกลอน
เขาจะดูถูกพวกเรามากไปแล้วค่ะเราเป็นตำรวจเราก็เรียนมานะก่อนจะเป็นตำรวจได้เนี่ยอ้าวคุณตำรวจหญิงพันนิตาคุณเรียนมาหรอกเหรอตกใจเลยนะเนี่ยเพราะว่าผมจับสลากมา
กูว่าแล้วทำไมหมู่บ้านกูมันวุ่นวายจังวะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะเริ่มจากทีมไหนก่อนดีวะเอาเป็นทีมตำรวจก่อนละกัน
จัดไปเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้วเดี๋ยวเริ่มจากผมก่อนเลยผมตำรวจเก๊ครับ
แค่ชื่อก็ไม่น่าไว้ใจแล้ว
<coughs> ลำโพงติดคอ
ไม่ต้องมาเลียนแบบกู
อันตำรวจนี้หนาน่ายกย่อง
มึงจะเข้าข้างตัวเองเกินปุยมุย
คอยปกป้องชาวบ้านน่าสงสัย
ใครวะที่มันน่าสงสัย
มันหมายถึงตัวมันเองหรือเปล่าน่าสงสัย
จับคนร้ายจับเข้าคุกจับทำไม
กูจะรู้กับมึงไหม
จับยังไงกูเป็นใครสวัสดี
มีสวัสดีด้วยนี่มึงจบกลอนยังไงของมึงเนี่ยฮะตำรวจเก๋
คือมันท่อนสุดท้ายแล้วไงนึกอะไรไม่ออกก็เลยจบด้วยการสวัสดีเผื่อจะได้คะแนนเพิ่ม
ไม่ได้แข่งเอาคะแนนแข่งเอาความน่าเชื่อถือ
สุดยอดเลยค่ะคุณตำรวจเก๋ขอบใจมากพันนิตา
นี่มึงจะเข้าข้างกันทุกเรื่องเลยไหมเนี่ยกลอนบทแรกกูก็เครียดเลยอ่ะต่อไปทีมทหาร
สิบตรีพี่กองเดี๋ยวผมขอก่อนนะ
สู้ๆฉันจะเป็นกำลังใจให้
ที่จะเป็นกำลังใจ
เฮ้ยอย่าเพิ่งต่อยกันทีมเดียวกัน
เอาล่ะครับ
โหน้องแกงซาบซึ้งมาก
ไอ้กล่องเยาเวอร์เขายังไม่ได้เริ่มเลย
เป็นทหารสุดยอดกว่าน่ากราบไหว้
อะไรจะขนาดนั้นทหารหรือศาลพระภูมิ
คอยเข้าค่ายปกป้องบ้านร้านไหนไหน
ใช่แล้วทหารงานมันหนัก
เมื่อเดือดร้อนเข้าไปช่วยช่วยด้วยใจ
น้องแกงสุดยอดเลย
ไอ้กล่องมึงกลับบ้านไปนอนไป
ช่วยเสร็จไปกินข้าวไข่เจียวกัน
จบด้วยข้าวไข่เจียวอย่างที่กูคิดเป๊ะ
เป็นไงบ้างครับสิบตรีพี่ก๋อง
ฟังจบแล้วอยากจะกินข้าวไข่เจียวฝีมือนายเลยไปกลับกัน
จะรีบไปไหนยังแข่งไม่เสร็จอีกอย่างที่นี่ก็ค่ายของพวกมึงไง
เออจริงด้วยลืมไปนี่บ้านเราเอง
ใช้ได้ใช้ได้ฟังแล้วตอนนี้กูเข้าข้างทหารไหนทีมตำรวจมีอะไรจะแก้ตัวไหม
นี่ศาลตำรวจหรือว่าแข่งโต้วาที
พันนิตาฝากด้วยนะ
แก้แค้นให้ผมด้วยเอาล่ะต่อไปเป็นคราวของพันนิตาจะเริ่มเลยนะ
ไพเราะมาก
ยัง เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะกินข้าวไข่เจียวกันเอาล่ะกินไข่เจียวสบายใจแสนอร่อย
ตกลงโต้วาทีเรื่องอะไรกันแหน
ตำรวจกร่อยทำแต่งานข้าวไม่เหลือ
สงสัยลืมหุงข้าว
หากินยากบางครั้งกินแต่เกลือ
ไอ้ยะชีวิตตำรวจกินเกลือ
เกลือคลุกเหงื่องานมันหนักเฮ้อเหนื่อยจัง
โอ้โหชีวิตตำรวจโคตรน่าสงสารกินเกลือไม่พอยังเกลือคลุกเหงื่ออีกโอ้โหเค็มคูณสอง แต่เดี๋ยวนะตกลงว่าตำรวจก็ไม่ดีเท่าทหารดีงั้นพันนิตาเธอไปผิดทางแล้ว
ไม่ผิดหรอกก็จะบอกว่าตำรวจทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็ลำบากไงไม่มีข้าวกิน
อ๋อเป้าหมายคืออย่างนั้นนี่เองเอาละทีนี้ทางทีมทหารว่าไง
คิดว่าน่าสงสารนะ
ขนาดทีมทหารยังสงสาร
ต่อไปตาผมสิบตรีกบยอมแพ้ไปเลยก็ได้นะ
ไม่น่าจับพวกมันมารวมกันเลย
เอาละเริ่มเหนื่อยแค่นี้ทำเป็นบ่นไม่น่าอวด
เฮ้ยเริ่มโจมตีกลับ
คุณตำรวจจับคนร้ายเป็นใช่ไหม
เอาก็ต้องเป็นดีครับ
เขาไม่ได้ถามเขาแต่งกลอน
จับได้แล้วเวลาว่างทำอะไร
ว่างก็พักดีครับ
ก็บอกว่าเขาไม่ได้ถาม
เห็นตำรวจที่ไหนก็ไม่ผอมสักคน
เฮ้ยสิบตรีจะบอกว่าตำรวจอ้วนเหรอ
นี่เขาด่าพวกเราอยู่ใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยิงทิ้งเลยไหม
ให้มาโต้วาทีไม่ได้ให้มายิงกัน
ถ้างั้นต้องฝากความหวังไว้ที่คุณโคบานแล้วค่ะ คุณโคบานแก้แค้นให้พวกเราด้วย
คุณพันนิตาไว้ใจผมได้
มึงนั่นแหละไม่น่าไว้ใจที่สุดในหมู่บ้านละ
เอาล่ะผมจะเอาจริงแล้วนะ
เอาจริงคือแบบไหน
คอยฟังแล้วกันเดี๋ยวจะใช้วิชานักสืบให้เป็นประโยชน์
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสายอาชีพเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล test 1 2 3อู้อู้ ฮัลโหล ตุ้ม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 ทดสอบเสียงเบส
ทีมทหารเป็นฝ่ายชนะ
เดี๋ยวผมจะพูดแล้ว
ไอ้นี่เล่นกับไมค์อยู่ได้
เอาละ test 1 2 3
มึงจะหยุดไม่หยุด
เมื่อกี้ทีมนั้นบอกว่าตำรวจอ้วน ด้วยความที่ผมเป็นนักสืบผมยอมไม่ได้
เหมือนตั้งใจจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับกูยังไงไม่รู้
<coughs> แล้วทหารทำอะไรเมื่อสงบ
เขาบอกว่าเขากินข้าวไข่เจียว
ไม่ต้องออกไปรบว่างสุดๆ พวกเราไม่ว่างนะ พวกเราทอดข้าวไข่เจียว
แก้ตัวได้ดีมากสิบตรี
นอนตีพุงอยู่ในค่าย กลิ้งมุดดุด
มันเป็นการกลิ้งแบบไหน
แต่ตำรวจแสนจะทุกข์เหนื่อยสุดๆ ต้องทำงานทุกวันเลยไม่ได้พัก
เดี๋ยวก่อนนะโคบานท่อนจบเมื่อกี้มันเป็นกลอนหรือว่าเป็นอ่านเรียงความยาวเฟื้อยเลยหาสัมผัสไม่ได้
ท่อนสุดท้ายนึกไม่ออกไปไม่เป็นจริงๆ
พันนิตาคิดถูกละที่ไว้ใจมันอ่ะถือว่าอนุโลมให้ละกันทีนี้ก็เหลือคนสุดท้ายละไอ้พ่อมดกล่อง
พี่กองตามพี่กองแล้วครับ
อะไรนะจะยอมแพ้เหรอ ยังไม่ได้พูด เพื่อน้องแก๋งเราจะทำให้น้องแก๋งขายหน้าไม่ได้ ทีมทหารต้องชนะ ว่าแต่การแต่งกลอนนี่เราไม่เคยเรียนมาเลยทำไงดี
เฮ้ยกล่องทำไมดูเครียดจัง
หน้าข้าเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เอาละเอาละเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
เขาบอกว่าตำรวจทำงานทุกวันเลยแต่ทหารน่ะพอสงบก็ไม่ต้องออกไปรบ
อ๋อ ถึงตอนนี้ใช่ไหมต้องโต้ตอบ ถึงวันว่างทหารก็ไม่หยุด
เฮ้ยเริ่มต้นได้สวย
เหนื่อยสุดๆ เหนื่อยจริงๆ โคตรลำบาก
ว้าวนี่แหละความทุกข์ยากของทหารว่าแต่ไปทำอะไรมาว่าเหนื่อยยากขนาดนั้น
เดินไปไหนมาไหนแสนจะยาก
เอามึงก็พูดแต่ความลำบากไม่บอกสักทีว่าทำอะไรลำบาก
ทุกข์ใจมากชีวิตยาก สวัสดี เอ่ย
ไหนใครก็ได้บอกกูทีว่าเมื่อกี้ไอ้พ่อมดกล่องมันพูดถึงเรื่องอะไร
มันซับซ้อนมาก คนธรรมดาฟังไม่เข้าใจหรอก
อ้าวแล้วทำไมไม่พูดให้คนธรรมดาเข้าใจ
มันเป็นกลอนจากภพภูมิขั้นสูง
อ้าวสรุปแบบนี้ทีมไหนชนะวะเนี่ย